สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณ สถานีสำโรงนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็คงจะได้ชมกันนะครับกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงสถานีสำโรง ก็บริเวณนี้ก็เป็นเสาทางวิ่งนะ ตอนแรกผมก็มองดูว่าเอ๊ะผมถ่ายมุมมันใกล้หรือเปล่าครับจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเสาที่เขาตั้งไว้เนี่ยมันใกล้กันมากๆเลย ที่ใกล้ที่สุดเลยนะใกล้มากๆเนี่ยก็ประมาณห่างกันไม่เกิน5 เมตรนะ ก่อนที่จะเข้าไปที่สถานีสำโรงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันเลยนะมาต่อกันไปที่สถานีทิพวัลนะครับแล้วก็สถานี ศรีเทพา ตรงแถวแถวแยกศรีเทพานะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากสถานีสำโรง สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะอยู่กันบนถนนเทพารักษ์นะครับ ยังอยู่ในถนนเทพารักษ์นะครับเดี๋ยวขออีกสัก2สถานี ก็ตอนนี้ก็มีขบวนนะครับ รถไฟทั้งขบวนรถสีชมพูขบวนรถสีเหลืองนะครับก็ กำลังที่จะเดินทางนะครับ มาถึงประเทศไทยนะเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็น หน้าตากัน ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานี ในคลิปนี้สถานีแรกก็เป็นสถานีทิพวัล อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านทิพวัลนะครับหมู่บ้านทิพวัลก็อยู่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่แหละแต่อยู่ตรงข้ามกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับข้ามคลองมหาวงศ์ เดี๋ยวผมจะเดินดูรอบๆนะครับเท่าที่มองดูตอนนี้ก็ เห็นเขา มีการ วางคานพื้นนะในส่วนของชั้นชลานี่ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มมีการวางคานพื้นนะในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารก็ วางพื้นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ก็วางพื้นทึบและด้านในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ ด้านข้างนะครับด้านซ้ายเนี่ยที่ผมเดินไปเนี่ยนะครับก็มีบิ๊กซีอยู่นะ ก็คืบหน้าไปได้มากนะครับตอนนี้เขาวางพื้นนะครับก็เต็มพื้นที่แล้วสำหรับในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างของสถานีได้มากเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นนะครับคานทางวิ่ง ไม่รู้ว่ายาวไปถึงไหนนะครับเดี๋ยว สักครู่หนึ่งเดี๋ยวคงจะรู้นะครับว่า ทางวิ่งนี่จะยาวไปถึงไหน ตรงนี้ก็เป็นด้านท้ายๆ ก็เดินทางต่อนะครับ ไปอีกสถานีหนึ่งไปที่สถานีศรีเทพา ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากสถานีทิพวัล ด้านขวาก็เป็น ทางวิ่งนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งอยู่บริเวณเกาะกลางของ ถนนเทพารักษ์ เขามีการวางทางเดินฉุกเฉินไว้แล้วนะตรงนี้ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วสถานีศรีเทพานะครับโอ้โห นะครับวางทางวิ่งเรียกว่า เป็นกิโล อันนี้ก็เตรียมจ่อเลยนะครับ สำหรับสถานี ศรีเทพาเนี่ยเขาก็ตั้งอยู่บน
มีวางทางวิ่งด้านบนแล้ว
ช่วงเกาะกลางนะครับของถนนเทพารักษ์ เรียกว่าอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของแยกศรีเทพา แยกศรีเทพานี่ก็เป็นนะครับถนนเทพารักษ์ แล้วก็ตัดกับถนนศรีนครินทร์ เดี๋ยวก็เดินดูนะครับเดินดูรอบๆนะ ก็มีความคืบหน้าไปได้มากเหมือนกันนะครับสถานีศรีเทพา นะครับวางพื้นนะในส่วนของชั้น จำหน่ายตั๋วโดยสาร บนถนนเทพารักษ์เนี่ยมี การก่อสร้างอยู่3สถานีก็คือสถานีสำโรง สถานีทิพวัล แล้วก็สถานีศรีเทพานะครับ และหลังจากนั้นก็จะ เลี้ยวเข้าไปทางถนน ศรีนครินทร์ อันนี้ถอยมาหน่อยฮะถอยมาดูโครงสร้าง ก็เป็นสถานีที่ดูใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็มีในส่วนของด้านข้างก็ไม่มีตึกแถวนะครับก็เลยดู ไม่ทึบนะครับดูโปร่งๆเพราะว่าด้านข้างของเขา ไม่ได้เบียดกับตึกแถว ถ้าเกิดไปมีตึกแถวเนี่ยก็จะดูเบียดมากๆเลย ก็ตรงด้านหน้าของผมก็เป็นถนนศรีนครินทร์ ก็นำมาฝากกันนะครับ สถานีศรีเทพาแล้วก็สถานีทิพวัล ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ